สวัสดีครับผมสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี FC ของหมอลำไก่น้อยคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง วันนี้เรามาที่วัดกันนะครับพี่น้อง เฮาก็เอาเงินจากสวรรค์นะครับพี่น้องครับขอบพระคุณนะครับ คิดดีทำดีผมต้องเชื่อพี่น้องว่า เพิ่นต้องอยู่นำเฮาพี่น้องเพิ่นต้องเข้าข้างเฮา ไก่น้อยเชื่อนะครับพี่น้องครับ นี่เป็นเงินจากสวรรค์ที่ไก่น้อยได้เมื่อวานนะครับต้องขอขอบพระคุณ FC ของเราด้วยนะครับพี่น้อง ที่ลุ้นไปนำกันครับพี่น้องนะครับ728นะครับเราโดน ครับพี่น้อง3ใบครับพี่น้องครับ เป็นบุญอย่างคุณครับต้องขอขอบคุณ FC ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องขอบคุณ ที่ต้นเดือนมาไก่น้อยถือว่า รุนแรงครับพี่น้อง อย่าว่าซอดนะพี่น้อง บอกตรงๆคือหม้อแปลงระเบิดครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดนะครับเราจะแบ่งส่วนหนึ่งไว้ทำบุญ ส่วนหนึ่งเฮาก็สิเอาไปใส่ซอยเฮาเอาไปฝาก เนาะครับพี่น้องเป็น ร่าง มิ่งขวัญของเฮาพี่น้อง ขอบคุณเงินจากสวรรค์นะครับพี่น้อง โอ้หากบ่มีจุดนี้ผม ถือว่าไก่น้อยไปบ่เป็นนะพี่น้อง จะสิวางใดนะพี่น้องครับ ต้องขอบคุณ นะครับพี่น้อง728นะครับพี่น้องครับผมไปเบิ่งหมู่บ้านผม ถึง3ใบพี่น้องเป็นบุญคุณกับ3ตัว มี738แล้วก็มี28อีกในใบเดียวกันพี่น้องครับเป็นใบละ6บาทถือว่า6 38พี่น้องถือว่า รอดพี่น้องครับขอบคุณ FC เดี๋ยวเจอกัน เอาบุญไปฝาก FC ครับขึ้นไปข้างบน เอา ขึ้นไปข้างบนนะครับ ขึ้นไปข้างบนกัน พี่น้องครับวันนี้ครับเราขึ้นมาบนศาลาแล้วพี่น้อง จุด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 ก็คือเงียบเนาะวันนี้ ตรงนี้เป็น ที่พระพิฆเนศครับ ครับพี่น้องขอสิ่งใดได้สิ่งนั้นครับ
พี่น้องตายหมดเลยป้า
พี่น้อง
น้องตายหมดแล้ว
ตรงนี้เป็น จุดประจำวันพี่น้องครับ
แกยังแข็งแรงอยู่เลยไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันพี่น้องครับ เราจะมาทำบุญกัน ในจุดนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปเลือกสังฆทานกันพี่น้องนะ นี่ครับ เราจะไปเลือก เราทำบุญ FC นะครับ
ที่สองที่ไม่ได้ทำ เดี๋ยวแก่เลย ผมว่ารู้ว่าฝันอะไร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สปาริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาโต
ปะติคัมหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
เอคราตัง
เอครตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์จงเจริญ
ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย
ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย
ซึ่งสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
บริวารทั้งหลายเหล่านี
ขอ้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
และขอแบ่งบุญกุศล
และขอแบ่งบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำในวันนี
ได้ทำในวันนี้
้ ขอมอบให้แก
ขอม่อบให้แก่
บุญกุศลวันนี้
บุญกุศลวันนี้
ควรจะมอบให้ผู้วายชนหรือให้กับคนที่โยมรักโยมอธิษฐานนะ
ครับผม
บิดาและมารดา
บิดาและมารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ สังฆทาน ไม่พาเมียมาด้วยวันนี้
วันนี้ทำงานครับพอดีผมเมื่อวานดวงดีก็เลยมาคนเดียวครับอาจารย์ครับ
อ๋อ ฟันว่าฟัน ฟันอะไร
ผมไปจับมา28งงมากครับอาจารย์ครับปุ๊บ
ไม่ได้มาจากไหน
วัดหลวงพ่อสมานครับอาจารย์ครับ
ไปทำอะไร7 ปีเลย
เป็นไอ้ที่ล้วงในปุ่มครับอาจารย์ครับ
ท้าวเวสนะ
น่าจะใช่ครับอาจารย์ ผมก็ไม่ได้ไปในจุดนั้นก็ตั้งใจไปไหว้พระขอพรก็เลยซื้อมาจากนู่นนะครับ
เลยล้วงได้28
ได้เป็นเลข8แต่ว่าเป็นเลข8เป็นเลข8ต่างประเทศครับมันจะเป็นเลข8แล้วมันจะมองเห็นเป็น28ครับ ก็ไม่มันเป็นความเชื่อครับอาจารย์
ดว
มันเป็นดวงเฉยๆครับ
งเราจะได้ตังค์ไง ดวงเรา โดนไปกี่ร้อยอ่ะ
728แล้วก็28ครับอาจารย์
เจ็ดโดนสามตัวเลย
มันเป็นเรื่องบังเอิญมา
จะโดนสามตัวมันโดนยาก
มันโดนสามตัวท้ายแล้วมันโดน28มันเป็นเรื่องบังเอิญอาจารย์มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะเป็นอย่างนั้นมันเป็นเรื่องบังเอิญครับ
เออ
แต่เขาก็จ่ายเขาไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเป็นของรัฐบาลครับอาจารย์ครับ
ซื้อในเว็บอ่ะ
เปล่าครับก็ซื้อแม่ค้าที่ขายอยู่ตรงนั้นแหละครับอาจารย์ครับผมปุ๊บเฉย
ได้หลายตังค์ไหม แสนถึงแสนไหม
โอ้ย ก็ใบละ6,000มันจะเท่าไหร่ครับอาจารย์พระอาจารย์ครับสองใบเลยก็
อ๋อลอตเตอรี่
ครับ
อ๋อ ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวังอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆา
ไปครับวันนี้ ไก่น้อยพา FC เอาน้ำครับไปกรวด ไปหยาดนะครับพี่น้องครับ ฝากอนุโมทนาบุญนำกันพี่น้องเมื่อกี้เราก็ได้ทำบุญกับพระอาจารย์ไปแล้วนะครับ ที่ไก่น้อยเคารพศรัทธาพี่น้องขอให้บุญบุญนี้ไปถึง FC สุขทุกคนของหมอลำไก่น้อยครับพี่น้อง ถูกหวยรวยเบอร์เยอะๆไปจนพี่น้องไป ฝากขอบคุณ FC สุขทุกคนครับเจอกัน คลิปหน้านะครับพี่น้องสำหรับวันนี้เรามาทำบุญ ขอบุญบุญนี้ฝากไปถึง FC ของเราด้วยนะครับขอให้ ทุกคน อยู่ทุกคนมีความหวังครับ ผู้ที่ทำช่องฮอตปังๆสุขทุกคนครับขอบคุณครับ